สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ตอนนี้เป็นการไลฟ์สดนะคะ ช่องช่องมิตรสวยมิตรคมช่องจุ๋มมิมิตรสวยมิตรคมไทยทำแล้วก็ช่องมีมีแหนบจุ๋มมินะคะลูกค้า เดี๋ยวจุ๋มจะไลฟ์สองสองช่วงเนาะสองเวลาช่วงประมาณนี่แหละ ประมาณบ่ายโมงนะคะ บ่ายโมงแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ประมาณบ่ายเอสองสองทุ่มนะคะสองทุ่มครึ่ง นะคะ จะได้ให้ดูสินค้านะคะ ทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ อยู่ในบ้านเหมือนเดิมนะคะ แต่จะให้ดูสินค้านะคะ ให้ดูกันชัดๆก่อนนะคะ จะเป็นเหล็กแหนบกับเหล็ก เอช พี เก้า นะคะ งานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไป นะคะ ทุกเล่มนะคะ จะเป็นงานแฮนด์เมดทั้งหมดนะคะ ทำเล่มต่อเล่มนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทางไลน์นะคะ ลูกค้า ช่องทางไลน์ช่องทางเดียวนะคะ บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะคะ เก้า สอง สาม สาม หก สอง สาม นะคะ บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะ ติดต่อทางช่องทางไลน์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ส่งรูปสินค้ามานะคะ ชัดเจนที่สุด นะคะ สวัสดีลูกค้าทั้งแปดท่านนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทั้งสามท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะ มา เดี๋ยวจุ๊บจะเอางานให้ดูนะคะ พร้อมขาย ทุกเล่มนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งนะ ส่งพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ไม่ทันแล้วนะคะ ส่งแน่นอนนะคะ ส่งจริงนะคะ อะไรจริงทั้งหมดนะคะ ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะเพราะมือยังบอดีขึ้น มานะ เล่มที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ งานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ นะคะ นะคะร่องเลือดหนึ่งนะคะลูกค้า ด้ามไม้พยุงนะคะ หมุดมือเสนะคะ เป็นงาน handmade นะคะลูกค้า สินค้ามีส่งเลยนะคะ ความยาวใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นิ้วนะคะ ความกว้าง ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองจุดสี่ นะคะ สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ อืม สูสีกันแท้คนเบิ่ง เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่ง ด้ามไม้พยุง เล่มที่สอง ทำลายใบมีดนะคะ ทรงแคม สันหยัก ด้ามไม้พยุงนะคะ ฉลุรังผึ้ง หาถุงมืออีกข้างหนึ่งไว้ก่อน อืม ใส่ข้างหนึ่ง นะคะ ให้ดูทีละช่องเนาะ เหล็ก เอส ยู พี เก้า นะงานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไป นะคะลูกค้า ตอนนี้เป็นการไลฟ์สดนะคะ สองช่องนะ จมไลฟ์นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูลแท้ง นะคะ ทำลายใบมีดนะคะ เล่มต่อเล่มเลยนะคะ แล้วก็สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ เป็นงาน handmade เหล็กจะเป็นเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะ งานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ สนิมขึ้นปกตินะคะ เล่มนี้นะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะคะความกว้าง ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสาม นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ หก มิลนะคะด้ามยาวด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดสาม นิ้ว นะคะ มา สนใจนะคะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะ ให้ลูกค้าทักไลน์มาอย่างเดียวนะคะเฉพาะมีดนะคะเล่มนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง เล่มที่สาม ด้ามไม้พยุงนะคะ หมุดนะคะมาเสกรูเชือกครบนะคะฟูลแท้งนะคะทำสัญญา นะคะ โบวี่นะคะทำลายใบมีดนะคะ นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะทำลายใบมีดนะคะลูกค้า ใน เอช พี เก้า นะงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมัน ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดแปด นิ้วนะคะ
แต่คือแต่หมาเลยเว้ยมันมีข้อ
ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ หก มิล ด้ามยาว ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ
นอนเลย นอนบ่ต้องแป๊บ เพื่อนไปรับแค่ จะสถานที่สามโมง
นะเล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ หนึ่งพัน นะคะ สองร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง นะคะ เล่มที่สี่ โบวี่นะคะตัวนี้ทิ้งผิวไฟ ฉลุรังผึ้ง เหล็กแหนบและงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะคะความกว้าง สองจุดสอง นะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ เจ็ด มิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ มาเล่มนี้ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะรวมส่ง นะเล่มนี้ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะรวมส่งสนใจบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นให้ลูกค้าทักไลน์มาอย่างเดียวนะคะ ไม่รับโทรศัพท์นะคะ เล่มที่ห้า มาเชเต้ ฉลุรังผึ้งนะคะ ทำลายใบมีดนะคะ ฟูลแท้งนะคะเล่มนี้ นะคะเหล็ก เอช ยู พี เก้า นะงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมัน ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะเล่มนี้ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ ความกว้าง ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง นะคะ เล่มที่หก ตัวนี้จะขัดขาวนะคะ มีดปลายแหลมนะคะขัดขาวนะคะ ฟูแท้งนะคะ นะคะ ถึง เอช ยู พี เก้า นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด นะคะความกว้าง หนึ่งจุดแปด นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ สี่ มิล นะคะด้ามยาว จะอยู่ที่ ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ มาเล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียว หนึ่งพัน บาทถ้วน อ๋อ
เดี๋ยวมาใส่นะเดี๋ยวมาใส่ มันสิเม็ดก้อนนะ
เล่มที่เจ็ด
ไปนะ
ตัวนี้จะเป็นงานกรีดใบมีดนะคะ เหล็ก เอช พี เก้า นะงานกรีดใบมีดนะคะเล่มนี้ลูกค้าดูจะดีนะดีชัดๆนะคะ นะคะ ให้ดูก่อนนะคะดูชัดๆนะคะดูดีๆนะคะ เป็นงานกรีดใบมีดนะคะ จะให้ดูเหลี่ยมดูลายเลย
โอ้ยก้นแค่วิ่งไปเดียวแปดร้อยไปได้
ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ แปดจุดสาม นิ้วนะคะ ความกว้าง ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ เจ็ด มิลนะคะ ด้ามยาว ห้าจุดห้า นิ้ว นะคะ นะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เล่มที่หก เอ้ย เล่มที่แปดแล้วเนาะ โบวี่ สวย ในเด็กสวย กิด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 ส่วนเว้าเนี่ยบลูค้าที่จุดทำจับให้เป็น ทำให้เป็นแสงไล่เนี่ยสวยมากเลยตรงนี้ เว้าสวย นะ ขนาดจุ่มเองยังมักอะ แต่ว่าลูกค้าสั่งทำแล้วนะคะ สั่งทำแบบนี้แต่ว่าเก้านิ้วนะคะ อันนี้มัน ห้าจุดห้า นิ้ว พร้อมซองไข่เด็กนะ เก้านิ้ว ตามคิวนะคะ เล่มนี้ ห้าจุดห้า นิ้ว ใน เอช ยู พี เก้า งานตีร้อนก็ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไป นะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดแปด นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ แปด มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ ห้า เอ้ย สี่จุดห้า นิ้ว สี่จุดเก้า นิ้วนะคะ นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียว ขนาดรายราคาลดให้ก็ยังบอก เล่มที่ เก้า เหล็ก เอช ยู พี เก้า นะคะ ตัวนี้จะ ห้า ห้าจุดห้า มิลนะคะ ห้าจุดห้า มิล แต่ก็เลยทำ แบบนี้เห็นบอก กรีดเบาๆอ่ะนะ ปาดบาง นะ ฟูลแท้งนะคะ ปาดบาง หกนิ้วนะคะ เล่มนี้ ปาดใบมีดบางนะคะ เพราะสันมันจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า สันหนาจะ ห้าจุดห้า มิล ด้ามยาว สี่จุดหก นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ รวมส่ง นะติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ เก้าสองสาม สามหกสองสาม บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะ ไลน์ก็จะเด้งขึ้น ให้ลูกค้าทักไลน์มานะคะ ลูกค้า ไม่รับโทรศัพท์นะ จุ๋มแจ้งก่อนนะคะ จุ๋มไม่รับโทรศัพท์ นะคะ ให้ทักไลน์มาอย่างเดียวนะคะ สนใจให้ทักไลน์มาอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ส่งรูปสินค้ามาเนาะ สอบถามได้เลยนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ ตอนนี้จุ๋มไลฟ์สดสองช่องนะคะ สอบถามได้เลยนะคะลูกค้า สินค้ามีพร้อมส่งนะจ๊ะ เดี๋ยวจุ๋มจะวางช่องช่องอันนี้ก่อนนะ ช่องมีดแหนบก่อนนะคะ พอลูกค้าค่อนข้างที่จะเบาเดี๋ยวเขา ลูกค้าออกเลยก็จะวางนะคะ เป็นงานแฮนด์เมดทั้งหมดนะคะ สินค้าพร้อมส่งพรุ่งนี้นะคะ เจ็ดแปด งานกรีดใบมีดนะคะ ราคาจะดุหน่อยนะคะ ดุกว่า ทุกเล่มนะคะ งานกรีดใบมีดค่อนข้างจะทำยากนะคะลูกค้า ราคาไม่ไม่เกี่ยวกับขนาดนะ ขนาดไม่เกี่ยวกับราคานะ มันขึ้นอยู่กับการทำตกแต่งนะคะ ลูกค้า ตกแต่งใบมีดนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ เป็นข้าวเที่ยงกันอย่างกันเนาะ มาถามเมนูราดแกง ราดข้าวนะลูกค้าเนาะ เออถามแปลก ถามจุ่มนะแม่กินข้าวกับยัง ให้หนูจะกินผัดมาม่า ผัดมาม่า เส้นตุ่นเส้นแหละ นะสอบถามได้เลยนะคะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะลูกค้า อยากดูอยากทราบรายละเอียดเรื่องไหนแจ้งจุ๋มได้เลยนะคะจุ๋มจะหยิบให้ดูนะคะเพราะว่า จุ๋มโชว์ให้ดูแล้วรอบหนึ่งนะคะ ให้ดูไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ วันนี้ลูกค้าอยากเบิ้งเล่มไหนกับอาจารย์จุ๋มได้นะคะ วันนี้สองทุ่มครึ่งบะสองทุ่ม เดี๋ยวเจอกัน นะไลฟ์สดอีกรอบ นะคะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามานะคะลูกค้าสวัสดีนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ อยากทราบรายละเอียดราคาเล่มไหนถามได้เลยนะคะพิมพ์ถามได้เลยนะคะลูกค้า เมื่อกี้จุ๋มยกให้ดูแจ้งรายละเอียดไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งอีกนะเล่มเจ็ด อุ้ยลูกค้าคือตาดีแท้ เล่มเจ็ดราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ ให้เบิ่งนะเดี๋ยวจะให้ดู มันเป็นงานกรีดใบมีดนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ กรีดสวยขนาดแหละ เป็นเหล็ก เอช ยู พี เก้า นะคะลูกค้า เป็นงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไป เป็นแบบนี้เลยนะคะ งานหลานจุ๋มเองนะคะ สั่นกันเป็น เจ็ดจุดแปด นะ เจ็ดกับแปดนะ เจ็ดจุดห้า นะ สวยนะคะลูกค้า นะ ยังโสดนะคะเล่มนี้ แปดจุดสาม นิ้ว ค่ะ คล้ายๆมีทรงโรโรมันบะ มีโรมัน เฉพาะมีดอย่างเดียวนะ อันนี้ไปใส่ต้องใส่กับพวกซอง หนังกับไข่เด็กอะมันจังคือแล้วแต่คนมัก แปดจุดสาม นิ้วนะคะ ความกว้าง กว้างสุดนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดหก นิ้วนะคะ เป็นงานกรีดใบมีดนะคะ ราคาแต่ละเล่มไม่ใช่แต่ละขึ้นอยู่กับขนาดนะลูกค้า ขึ้นอยู่กับการทำนะคะ ถ้าสนใจบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะ ไลน์ก็จะเด้งขึ้นให้ลูกค้าทักไลน์จุมาเลย นะคะ ถ้าโทรศัพท์จุไม่รับนะคะ แล้วก็ส่งรูปสินค้ามาให้จุเลย สินค้ามีเล่มเดียว ในโลกนะคะ เพราะเป็นงานแฮนด์เมดนะคะ เล่มเดียวในโลก อีกห้าวันไปเจอเล่มนี้นะคะ อีกห้าวันเดี๋ยวเจอเล่มนี้ทรงนี้เลยนะ ลูกค้าสั่งทำเก้านิ้วนะคะ พร้อมซองไข่เด็กนะคะ อันนี้ก็โคตรสวยเลยอะ เดี๋ยวจุ๋มเฮ็ดทรงนี้แบบสี่นิ้วกับเก้านิ้ววะ ให้ซองเดียวกันนะ เฮ็ดใหม่ มันสิคัก ใส่ซองนำกันเนี่ย โอ้ย เก็บไว้เองนะ สอบถามได้เลยนะคะ ลูกค้าสินค้ามีพร้อมส่งนะคะนี่จุ๋มจะอ๋อลูกค้ายังเบิ่งอยู่ช่องนะเพราะจุ๋มไลฟ์สดสองช่องนะคะ จะมีช่องจุ๋มมิมีสวนมิคมไทยทำ แล้วก็มีดแหนบจุ๋มมินะคะ มีลูกค้าแบบ แจ้งจุ๋มว่าอยากให้จุ๋มตำตา ตีตานำใบมีดอะนะลูกค้า คือจุ๋มก็มีสองแง่สองมุมนะนะคะ ใจหนึ่งก็อยากทำให้ลูกค้าอยู่ เพราะว่าลูกค้าก็อยากทำแบบว่าเป็น เป็นของที่ระลึกอะนะนะเดี๋ยวจุ๋มขอปิดไลฟ์ช่องนี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเนี่ย